สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการรถบ้านหลักหมื่น FF CAR นะครับก่อนอื่นนะครับกล่าวทักทายสวัสดี FC ชาวรถหลักหมื่นของเราก่อนนะครับวันนี้นะครับผมแฟรงค์รถหลักหมื่นมีรถมานำเสนอพี่ๆ FC อีกหนึ่งรุ่นนะฮะเป็นเจ้า Ford Aspire ปี 1995 เกียร์ออโต้เครื่องหัวฉีดพวงมาลัย power นะครับผมเครื่อง 1,300 ซีซีนะครับผมรถคันนี้มือเดียวป้ายแดงออกศูนย์นะครับ book service นะครับอยู่ครบนะครับเข้าศูนย์ Cockpit ตลอดนะฮะรถมือเดียวป้ายแดงผ่านการโอนย้ายภายในครอบครัวเท่านั้นรถคันนี้ story ดีมากนะครับผมเป็นรถของคุณครูออกห้างออกศูนย์มาเลยนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงไมล์กิโลเพียง 85,000 กิโลเท่านั้นคันนี้นะครับขับดีมากขับสนุกภายใน 100% เลยนะฮะภายในสวยแทบจะไม่มีชำรุดเลยเบาะทรงดีนะครับผม ไม่มีฉีกไม่มีขาดออกศูนย์มายังไงเป็นอย่างนั้นเลยนะฮะผมคอนโซลสวยมากเดี๋ยวก่อนอื่นจะไปชมรีวิวดูเอกสารกันก่อนนะครับเอกสารคันนี้เล่มชุดโอน book service นะครับผมออกจากศูนย์คู่มือออกจากศูนย์อยู่ในนี้เลยนะฮะนี่เดี๋ยวให้ดูเอกสารพร้อมโอนภาษีนะครับพรบ นะครับปี 69 นะครับ นี่นะครับผม book service นะฮะอยู่นี่นะครับผมเป็นของ Cockpit นะครับผมนะ ดูแลนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ในนี้หมดเลยนะฮะประจำปีนะฮะนี่ดู นี่ ดูครบทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยนะครับผมแม้แต่เอกสารของศูนย์นะฮะก็ยังอยู่ในนี้หมดครบทุกอย่างเลยนะฮะใครได้ไปผมบอกให้ยินดีล่วงหน้าเลยนะคันนี้นะครับผม แทบจะเป็น1ใน 300-400 คันที่ผมขายมาเลยนะโอ้โหเป็นรถแบบ ยังไงอะ อยากให้แนะนำอยากให้ทดลองใช้กันนะฮะผมเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สมรรถนะนะครับการขับขี่ดีเยี่ยมนะฮะอะไรหาง่ายนะแล้วคันนี้นะครับติดตั้งนะครับผมระบบนะฮะเซ็นทรัลล็อกนะครับเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับและกุญแจเดิมโรงงาน2ดอกอยู่ครบนะครับป้ายฟอร์ดนะฮะอยู่ครบหมดเลยนะฮะตัวนี้ตัว shift lock นะตัว shift lock นะฮะตัวนี้ เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะฮะเดี๋ยวผมจะล็อกให้ดู ได้ยินเสียงไหม นี่นะครับผมเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกที่ทำมานะครับผมเพิ่มนะครับการ เปิดปิดประตูที่ง่ายขึ้นนะฮะตัวนี้นะครับมาชม detail รอบคันนะครับเป็น Ford 5 ประตูเป็น Ford Aspire นะครับเมื่อปี 1995 ก็เป็นรถหรูอีกหนึ่งรุ่นเลยนะฮะที่ใช้กันนะครับผมวิ่งทั่วประเทศไทยนะฮะ แผ่นป้ายนะครับกันคุ้งกันโคลนอยู่ครบหมดเลยล้อแม็กนะครับเป็นของ FC นะประมาณขอบ 14 หรือขอบ 15 นะจำไม่ได้นะจะประมาณขอบ 14 นะฮะเป็นล้อ standard นะครับสามารถเปลี่ยนได้ทั่วไปเลยนะครับผมนะดูสีสันรอบคันนะรอบคันนี่แทบจะสวยเลยนะมีตำหนิตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นบ้านพักครูอะแล้วมีรถ2คันนะเจ้าของอะมีรถ2คันนะฮะแล้วก็จอดแล้วมันยื่นคันนี้มันยื่นเขาก็เลยเสียดายนะโอ้โหตอนที่ซื้อมานี่ เจ้าของนี่แบบร้องไห้น้ำตาซึมเลยนะ แต่จำเป็นต้องขายเพราะเพื่อแล้วลูกกลับมาจาก หาเรื่องอะไรต่างประเทศ นะครับไปเรียนต่างประเทศกลับมาจากต่างประเทศแล้วก็ออกรถใหม่นะฮะไอ้คันนี้มันก็เลยต้องมาจอดตากแดดก่อนหน้านี้มันจอดก็โดนแดดอยู่แล้วแต่ช่วงเนี้ยเขาคุมนะแต่หน้ามันยื่นมาเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยที่มันมีแบบเป็นสีนิดๆหน่อยๆตรงเนี้ยเอาไปเก็บได้แต่รถมันเดิมบางมากรถมือเดียวไมล์เพียง 85,000 พี่ ไอ้ตรงเนี้ยมันเก็บได้อยู่แล้วฝากระโปรงเนี่ยผมตีให้ 1,500 นะฮะแก้มตรงนี้นิดนึงเนี่ยผมตีให้ 1,000 นะข้างล่างเนี่ย 1,500 แน่นอนนะครับเก็บทั้งหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ย 1,500 แน่นอนเก็บสีอยู่ประมาณสัก 3,000 กว่าบาทนะฮะแต่ใครได้ไปนะครับเขาโครงดีคานดีนะครับแล้วระบบนะฮะ ผ้าเบรกนะครับระบบเบรกเปลี่ยนมาแล้วนะทั้งหน้าทั้งหลังเลยเปลี่ยนเบรกมานะฮะแล้วก็หม้อน้ำเป็นปีเนียมระบบความร้อนระบายความร้อนหายห่วงเลยคันนี้วิ่งไกลๆยาวๆได้เลยนะฮะล่าสุดนะครับก่อนที่จะเอามาจอด เขากลับไป หนองคายนะเป็นบ้านแฟนนะหนองคายระยะทางนี่จาก ท้ายนรสิงห์ สมุทรสาคร คันนี้ผมไปเอามาที่สมุทรสาครพระราม2วิ่งไปก็ระยะทางประมาณ 700-800 โล จากเอเนี่ยเขาก็วิ่งไปนะไปกลับนี่ 1,600 นะฮะวิ่งสบายเลยเขาบอกนะ เขาแจ้งเขาเป็นเจ้าของอะผมไปซื้อจากเจ้าของแล้วไม่ได้ถ่ายรูปให้นะ เสียดายจริงๆในโมเมนต์แบบนี้นะเดี๋ยวนะครับ ตอนไปซื้อรถเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยจะพัฒนานะว่าออกเดินทางซื้อรถหรืออะไรเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูนะฮะ แต่คันนี้บอกให้ใครไปได้ไปโชคดีมากนะครับ รอบคันประมาณนี้นะครับแล้วติดฟิล์มลามิน่ามาทั้งคันเลย ระบบการกระแทกประตูก็มีนะฮะดู เขาโครงตัวนี้เป็น5ประตูนะโอ้โหโคตรกว้างโคตรสบายแล้ว จอดที่ไหนก็ซอกซอยจอดได้หมดเลยเป็นกระจกไล่ฝ้านะฮะฟอร์ดนะครับโลโก้ฟอร์ดสีน้ำเงินนะเป็นจุดเด่นอยู่แล้วนะครับไฟไม่มีแตกไม่มีหักข้างหลังเนี่ย รอบคันนี่สวยหมดเลย รอบคันนี่สวยหมดเลย นะฮะรอบคันนี่สวยมีแค่ฝากระโปรงกับกันชนเนี่ยแค่นั้นเองนะฮะมีเสาปลาสละฉลามนะฮะที่ฉีดน้ำฝนที่ปัดน้ำฝนหลัง นะฮะ detail โลโก้นะครับป้ายทะเบียนหมดเก่านะกทมนะมาชมภายในกัน นะครับภายในแล้วล็อกเปิดล็อกก่อน นะฮะ นี่เป็นไง ปื๊ดปื๊ดเลยอ่ะภายในก็นะฮะประมาณนี้เลยกระจกไฟฟ้าคู่หน้านะครับข้างหลังไม่รู้เป็นมือหมุนหรือเปล่านะปกติไอ้รุ่นนี้จะเป็นมือหมุนที่ผมขายมานะโหโคตรกว้างลูกพี่ นี่ไฟเพดานติดครบพวงมาลัยนะครับผมฟอร์ดนะฮะนี่ โอ้โหภายใน เกินคำบรรยายนะฮะสวยมาก ภายในสวยมากแล้วดูโอ้โห พี่เอ้ย ใครได้ไปยินดีล่วงหน้าเลยนะฮะแล้วดูแผง ทุกอย่างใช้งานได้ครบนะฮะทุกอย่างใช้งานได้ครบหมด นะฮะตอนนี้ผมยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะ แต่อยากจะคงสภาพความเดิมไว้อะโอ้โหดูดิภายในหอมพอรถใช้งานนะรถไม่ได้จอดนะเขาก็ยังใช้งานอยู่สลับกับรถคันใหม่เขานะนี่ดูโอ้โหสวย สวยไม่รู้จะสวยยังไง จริงๆนะฮะไม่ได้โกหกเลยนะครับสภาพเนี่ยถ้าไม่ติตำหนิเรื่องสีนิดๆน้อยๆนะ1 ใน 100เลย หามาเทียบกับผมนะ ใครหาได้สวยกว่านี้ลองหามานะครับผม แล้วท่านใดที่มาต่อหมื่นกว่าบาทเนี่ยพี่ดูสภาพก่อนพี่ดูเลขไมล์ก่อน ไมล์แท้นะลูกพี่ 85,000 โล นะฮะซีดีต่อบลูทูธได้นะครับเกียร์ออโต้แท้นะครับ book service อยู่ครบอย่างเงี้ยพี่จะให้ผมขาย 15,000เหรอหมื่นกว่าบาทนี่เหรอรถรุ่นนี้ขายเท่านี้เท่านั้นเอาแล้วทำไมพี่ไปซื้อที่อื่นถูกต้องไหม มาซื้อที่ผมทำไม โทรมาหาผมทำไมอะถ้าพี่หาได้ พี่เอาไปทำอะไรช่างโลขายเหรอ <laughs> ถูกต้องไหม นี่ดูโอ้โหพี่เอ้ย ดูอะไรเนี่ย เดี๋ยวให้ดูรอบคันแบบเปิดประตู โอ้โหดูโช้คเชิร์กเปลี่ยนมาใหม่หมด ใครหาขายของพี่ดูนะ ดูอะไรนะ นี่ดูของเดิมผมเพิ่มสะอาดสะอ้านนะฮะดูอะไรนี่ลูกพี่ โอ้โหดูท้ายโคตรสวยแม่แรงที่ไขประตูแล้วดูดิตัวล็อกผมไม่เคยจะรีวิวอะไรแบบนี้ถ้ารถไม่สวยอะ เนี่ยอ่ะดูดิยางอะลูกยางอะไรแม่ลุงแม่แรงเดิมอยู่ครบหมดทุกอย่างเขาโครงเดิมไม่เคยติดแก๊สไม่เคยดมแก๊สแล้วห้องเครื่องโคตรสวยพี่แล้วที่สำคัญไอ้รุ่นนี้มันปรับอย่างนี้ได้ เนี่ย เอานี่ขายหาขายของนะ ห้ามพลาดเลยนี่ ปรับแบบนี้ได้เนี่ย แบบ ไปแบบพี่ขายของอะไรเนี่ย นี่ดูพี่ปรับเบาะหรือพี่จะเอาไปปรับเบาะนอนอย่างนี้ได้นะโปที่นุ่งที่นอนได้แคมปิ้งเจ้าของเขายังไม่ได้เอาออกเลยดูปัดฝุ่นล่ม2อันนะครับนี่เครื่องมือนะฮะสายพ่วงแถมไปให้เลยนี่สายพ่วงแถมให้เลยเอาไปเลยนี่ปรับพับได้นะฮะลูกพี่ ดูโคตรสุด เอายังไงดีนะตอนแรกผมจะเก็บไว้ให้แฟนขับนะน้ำมันเครื่องก็ถ่ายมาแล้วนะ ถ่ายอีกที 95,000 นะเพิ่งถ่ายมาเลยนะ เพิ่งถ่ายมาเลยน้ำมันเครื่องนะฮะชมห้องเครื่องนะฮะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยเก็บนิดนึงเนี่ยมันเป็นแค่ช่วงนี้แล้วก็กันชนแค่นั้นเองนะฮะเรื่องสีเราเก็บได้เล็กๆน้อยๆเก็บบางจุดเก็บเฉพาะจุดนะฮะแบตเตอรี่เปลี่ยนมาใหม่นะฮะดูคานโอ้โหพี่ดูหม้อน้ำปีเนียม โหแล้วเครื่องโคตรแห้ง เครื่องแบบแห้งจัดลูกพี่ ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้ฉีดยังไม่ได้อะไรเลยนะห้องเครื่องเนี่ยเพจเปิดเดิมอยู่ครบหมดเลยโอ้โหเดิมจัดเลยเลยลูกพี่ เอาง่ายๆพี่ฝากระโปรงเห็นไหม เนี่ยดูดิอ่ะเดิมไหมเนี่ยอ่ะ นี่ดูฟอร์ดสติกเกอร์เดิมอยู่ครบเลยนี่อ่ะ นี่อ่ะ สติกเกอร์เดิมอยู่ครบหมดอ่ะพี่แล้วดูขอบเขิบนี่ดูมันยังไม่เป็นสนิมไม่มีอะไรเลยนะนี่ดูโอ้โหดูนี่ กันด้านโรงงานแล้วคานนี่คมกิ๊บเม็ดสปอนนี่คมกิ๊บเลยถ้าพี่เห็นเป็นกลมๆเนี่ยพี่จะเห็นนะเห็นไหมอันนี้เขาเรียกเม็ดสปอนนะฮะเดิมจากโรงงานนะครับผมนะถ้าคานหน้า ทำไอ้วงกลมพวกเนี้ย เป็นรูไม่กลมอย่างเงี้ยนะรูน็อตเนี่ยรูไม่กลมนะแปลว่าหน้าต้องโดนซ้ายขวานี่ต้องมีอะไรนะฮะผมดูเข้าไปยันด้านในนะฮะนี่เม็ดสปอนเดิมอยู่ครบเลยนะฮะรถไม่เคยชนหน้าแล้วคันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบระบบแอร์ล้างมาเรียบร้อยนะฮะ ภาษีหมด17 มีนา69ใช้ยาวๆลูกพี่แล้วเครื่องแค่ 1,300 ซีซีขับโคตรง่ายต่อภาษีโคตรถูกนะครับแล้วโอ้โหดู ลูกพี่ เปิดราคาเลยเปิดราคาเลย นี่ดูเป็นไงเท่ไหมเท่ไหม แคมปิ้งได้เลยพี่ขายของได้เลยนะฮะประกอบสัมมาอาชีพได้เลยนะนี่ อ่ะนี่อ่ะดูดิอย่างเงี้ย พี่ โอ้โห เมื่อกี้ปรับภาพซูมอาจจะดูเล็กนะอันนี้ใหญ่แล้วเนี่ยโอ้โหดูฟิล์มนะครับลามิน่านะฟิล์มลามิน่าเป็นฟิล์มประหลอดสะท้อนแสงนะเงาเงาอย่างนี้สวยๆอย่างนี้เลยภายนุ่งภายในนี่พี่เข้าไปดูลูกหลานนั่งได้หมดนะฮะโอ้โหดู ราคาเอาให้ไว เอาให้ไวท้ายน็อตไม่ขยับ ท้ายน็อตไม่ขยับ ไล่มาเลย นี่สวยรางนุ่งรางน้ำสวยกิฟ นะฮะสวยกิฟเลย นะฮะน็อตไม่ขยับนี่ยังไม่เคยเปิดเลยกิฟล็อกเห็นไหม ดูท้าย น็อตเนิร์ดไม่มีขยับนะครับไม่มีการไขนะ นี่ มีตัวนี้ไขน่าจะเปลี่ยนโช้คนะตัวนี้น่าจะเปลี่ยนโช้คมาโอ้โหลูกพี่นี่ดู มีฟุ้งระบบฟุ้งระบบไฟด้วยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดนะอ่ะ นี่นะ เมสปอนหลังนี่ไม่เคยโดนเลยคมกิ๊บ นะฮะโอ้โห ไม่เคยรีวิวรถอะไรที่มันแบบยาวนานขนาดนี้นะ อ่ะใครดูถูกใจส่งฟรี150 กิโล150 กิโลส่งฟรีราคาเพียง 39,000 บาทนะครับถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ 39,000 บาทฟังไม่ผิด ไม่เพียง 85,000 โล book service ครบ เอกสารชุดโอนพร้อมซื้อจากเจ้าของโดยตรง รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างภายในโคตรสวยนะฮะ book service ดูอีกทีหนึ่งโอ้โห ชอบนี่คู่มือรถ Ford Aspire นะครับ ศูนย์บริการนะฮะ book service อยู่ครบเข้าศูนย์บริการพร้อมช่วงลุงช่วงล่าง คือว่าพี่รถคันนี้มันผ่านการตรวจสอบมาแล้วอะพี่เอาไปใช้งานอย่างเดียว นะ โอเคไหมมันการันตีในการตรวจสอบมาแล้ว ครบโอ้โห ไม่รู้จะทำไง เอ้า มาดูเอาเองแล้วกัน นะฮะกุญแจ2ดอกเดิมโรงงานครบหมดทุกอย่างเซ็นทรัลล็อก แถมให้เสริมนะฮะอ่ะ ไปทำการขับขี่กัน นะฮะ จะเอาให้รอบเลยนะ ทีเดียวติดชึ่งเลย แล้วไม่ใช่ว่า เครื่องนะครับ 1,300จะไม่แรงโคตรแรงบอกให้ เพลงต่อบลูทูธมีนาฬิกาพร้อม มีรีโมทพร้อม ครบทุกอย่างคันนี้พี่ซื้อไปขับอย่างเดียว โอเคไหม ที่ปัดน้ำฝนหลังให้ดูดิเห็นไหม เห็นไหมเห็นหรือเปล่า มอเตอร์ฉีดน้ำฝนยังติดอ่ะ นี่ติดครบหมดทุกอย่าง ฝนตกแล้วตอนนี้นะครับผมไม่รู้ว่าหน้าอะไรกันแน่แล้วก็ฝนแล้วก็หนาวแล้วก็ลมไอเย็นความร้อนมีครบ3ฤดูในวันเดียวนะฮะนี่ดูมาอีกแล้วนี่เป็นไงมาอีกแล้วมืดตื้อมาอีกแล้วไปทำการขับขี่กันนะฮะ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะฮะแต่นะครับ เรารีวิวให้สมกับราคารถแล้วตัวรถที่เราได้มานะครับ ท่านใดนะครับที่จะต่อหนักต่ออะไร นะครับอย่าต่อเลยนะฮะ พี่ดูรถก่อนนะครับ ไมค์ขึ้นครบหมดทุกอย่างเลยหน้าปัดไม่มีไฟโชว์ นะฮะ ขับดีมากบอกให้พี่ กระยึบกระยึบกระยึบมองไม่เห็นนะรถมันบังนะ ไปออกมาแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ การส่งกำลังพวงมาลัย power ดีมากนะครับซ้ายขวาไม่มีดังช่วงล่างไม่มีดัง นุ่มนะฮะโอ้โหขับสู้รถใหม่ได้เลยนะ ขับสู้รถใหม่ได้เลยนุ่มนิ่มนะครับเหยียบกระเบรกใครหาให้ลูกให้หลานนะครับหัดขับ ดูคันนี้ก่อน 39,000 บาทส่งฟรีอีกต่างหาก150 กิโลเขตปริมณฑลส่งฟรีหมดเลยนะครับผม นี่ดูนี่ ท่านใดที่หาที่ชาร์จแบตตัวนี้ก็มี USB มีสายแจ็คนะฮะแล้วก็ที่ชาร์จแบตอยู่ตรงนี้ มันกดตัวนี้เนี่ย แต่ไม่สะดวกนะขับรถนี่กดตัวนี้เนี่ยกดตัวนี้ปุ๊บแล้วมืองัดนิดนึงตอนนี้มันก็จะเด้งมาที่เสียบชาร์จแบตใส่เหรียญอยู่ในนี้นะฮะ ระบบไฟนะครับ เดี๋ยวไปทำการขับขี่ให้เห็นกันเลยนะ เดี๋ยวไปนู่นเลยดีกว่า เอาไปนู่นเลย เดี๋ยวไปไกลๆเลยก็ได้อ่ะนี่โอ้โหพี่เชื่อไหม เข้าเกียร์เกียร์ไม่มีกระเด้งอ่ะพูดง่ายๆสับเกียร์เหยียบ turn แล้วนะครับ 1,300 เนี่ยวิ่งนะ วิ่งไม่พอโคตรประหยัด ผมไม่ได้โม้นะเพราะผมขายรถ Ford Aspire เนี่ยขายมาเป็น10 คันแล้วนะ ผมเคยไปส่งจังหวัดตากนะครับระยะทาง404กิโล ผมเติมน้ำมันไป 1,000 บาทน้ำมันเหลือ1ขีด 1,000 บาทเกือบเต็มถังน้ำมันเหลือ1ขีด โคตรประหยัดผมตีเลยนะ18กิโลต่อลิตร18กิโลต่อลิตรผมคำนวณแล้วนะ แล้วคันนี้ระบบกันความร้อนนะครับหม้อน้ำปีเนียมนะฮะอ่ะเขาทำระบบเบรกมาทั้งระบบ นะครับแล้วก็แอร์ทำมาใหม่ทั้งระบบคือว่าใครได้คันนี้ไปนะฮะโคตรโชคดีแล้วมันเป็นรถของอาจารย์ที่เขาปลดเกษียณแล้ว นะแล้วเขาก็ทำอะไรอยู่บ้านเล็กๆน้อยๆนะแล้วก็ ไม่ใช่ล่าสุดเนี่ยผมไปหมู่บ้านที่เขาเอารถไปจอดนะเขาซื้อหมู่บ้านใหม่เอารถไปจอดแล้วตอนนี้ไอ้คันนี้มันจอดอยู่ข้างนอกนะ ประวัตินะมันจอดอยู่ข้างนอกที่ผมไปเห็นนะครับแล้วข้างในมันมี เบนซ์นะครับ เบนซ์ซีรีส์7คันหนึ่งที่จอดนะแล้วก็มี รถแคมรี่1คันนะน่าจะเป็นของอาจารย์เนี่ยนะครับ1คันที่จอดแบบเหมือนไอ้คันนี้ตอนที่เขาบอกว่าจอดยื่นหน้านะเพราะหมู่บ้านโครงการส่วนมากจะจอดได้คันหนึ่งแล้วอีกคันหนึ่งก็แบบมันต้องยื่นหน้าออกมาโดนรับแสงแดดนิดนึงอ่ะเนาะ เนี่ยไอ้คันนี้ก็เหมือนกันนะครับประวัติที่ เคยจอดที่บ้านพักครูได้น่าจะประมาณเดียวกันแล้วข้างหน้ามันก็เลยโดนแดด สีมันก็เลยลอกนิดนึงนะฮะแต่ทำสีได้รอบคันเนี่ยสวยแล้วนะครับ แต่ใครไม่ได้สีนะผมบอกให้คันนี้พี่ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนยังไงก็ไม่ผิดหวังผมบอกให้มาดูรถยังไงก็โดนผมคันนี้ ราคาเพียง 39,000 บาทพี่ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์เวฟเนี่ยเชื่อไหมวัยรุ่นนะซื้อกันนะเวฟคันเป็นแสน 40,000 50,000 เริ่มต้นเลยสตาร์ทเนี่ย ไปประมูลลานประมูลนะเวฟ125เก่าๆอ่ะ ลานประมูลอ่ะจบกัน 20,000 กว่าบาท นะฮะ เดิมๆเลยจบ 35,000 40,000 นะฮะ ผมยังงงเลยรถราคามอเตอร์ไซค์มือสองนะเก่าแล้วปีแบบโอ้ปีเก่าพอๆพวกนี้เลยนะ แต่คันนี้พี่ได้รถเก๋งใครที่หารถกลับบ้านปีใหม่แนะนำเลยคันนี้นะฮะไม่อยากให้เสียเงินเยอะใครที่จะไปมองดาวรถดูอะไรเอาคันนี้นะครับไปหัดขับก่อนหรือว่าเอาคันนี้ ให้ลูกให้หลานขับก็ได้ไปมหาลัยก็ดีนะฮะ ได้หมดนะครับ มันไม่จำเป็นนะครับต้องคนงบน้อยหรืออะไรเนี่ยเขาหาเริ่มต้นก็หาแบบนี้ใช้งานได้เหมือนกันแล้วดูดิมันก็ไม่ได้ขับแย่อะไรเลยขับดีอ่ะพี่ นะครับขับดีกว่ารถรุ่นใหม่บางรุ่นด้วยนะช่วงลุ่งช่วงล่างนี่หนึบเลยนะ ล้อแม็กด้วยนะ คันนี้ สวย ไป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  let's go นะ อ่ะ ออกไปแล้วนะฮะ นะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆนะครับออกมาเรื่อยๆนะครับผม ใครที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับกดเป็นกำลังใจให้กันนะฮะ ขับดีมาก นุ่มอ่ะ นุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม อ่ะไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะฮะดูคลิปยาวๆนะครับ ดูคลิปยาวๆกันเลย การขับขี่ของผมนะก็จะ ขับให้ดูนะครับ ขับให้ดูขับเรื่อยๆนะครับไม่ใช่ว่ารีวิวแต่รอบคันนะครับ ผมก็จะรีวิวการขับขี่ด้วยนะฮะ ตรงไหนดีไม่ดีเจอบอกทันทีเลยนะฮะ โอ้โหขับดีมากอะ ขนาดมือเดียวอะ เนี่ยวิ่ง80บนทางแบบชนบท ไม่วอกไม่แหวกเลยศูนย์ตรงเป๊ะ แอร์เย็นฉ่ำแอร์เย็นหนาวเลยนะครับล้างระบบเรียบร้อยแล้วคุณพี่ซื้อไปพี่ไม่ต้องทำอะไรน้ำมันเครื่องไม่ต้องถ่ายน้ำมันเกียร์ไม่ต้องถ่ายนะครับ ล้างระบบอะไรก็ไม่ต้องเปลี่ยนกรองก็ไม่ต้องเปลี่ยนพี่ไม่ต้องทำอะไรเลยคันนี้ซื้อไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียว นะฮะยางอะไหล่แม่แรงอุปกรณ์ทุกอย่างครบหมดทุกอย่างนะครับขับไปไหนยางรั่วขึ้นแม่แรงได้เลยมียางอะไหล่พร้อมยางเต็มนะฮะ โอ้โหขับดีมาก แล้วก็เลยครับตามรถขนของอยู่นะฮะ ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบนะฮะ 39,000 บาทเท่านั้นดูคลิปให้จบนะฮะ ใครเป็น FC จากจังหวัดไหนนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะช่วงนี้เหงาๆนะครับหายหน้าหายตานะครับต้องสายไปอยู่ในเพจอื่นกันหมดแล้วนะฮะ ผมว่าน่าจะไปอยู่เทพรถบ้านแล้วนะครับรถเทพรถบ้านราคาถูกเกินจริง <laughs> โดนหลายท่านแล้ว นะฮะ ของผมมัดจำขั้นต่ำ 5,000 บาทวิดีโอคอลดูรถก่อนมัดจำเท่านั้นผู้ติดตามจริง 12,000 คนนะฮะทำ Facebook มาแล้วมากกว่า 4 ปีขายรถมาแล้วมากกว่า 4 ปีขายรถไปแล้วมากกว่า 400 คัน เอาง่ายๆ พี่ไปดูวิดีโอล่าสุดของผมในช่อง YouTube นะไม่เกี่ยวกับเพจผมนะก่อนที่ผมจะมาทำ YouTube เนี่ยผมทำเพจผมขายในเพจ นะฮะแต่ตอนนี้ผมมาทำ YouTube เต็มตัวนะฮะ ผมขายรถในช่อง YouTube ไปแล้วมากกว่า250 คัน250 วิดีโอ ไม่รวมวิดีโอที่ถูกลบด้วยนะหรืออาจจะรวมนะวิดีโอที่ถูกลบนะ บางทีก็ ติดลิขสิทธิ์นะครับมีข้อมูลตรงไหนที่ไม่สามารถพูดได้มั่งหรือว่าพูดได้มั่งหรือพูดไม่ได้ผมก็ยังไม่ได้ศึกษาตรงนั้นเต็มตัว นะฮะ อ่ะมาถึงบ้านเนี่ยตอนนี้มันทำทางเห็นไหมนี่ดูทำทางนี่หลุมจริงๆนะนี่ดู นี่เป็นไง นี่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  นี่นี่นี่เลาะเลาะเลาะ เลาะให้ดูเลย นะฮะเลาะเลาะเลาะ นี่เป็นไงเป็นไง เล็กกระทัดรัดเป็นไงนี่ทางแคบๆเลาะแบบสบายสบายฮะ ไม่ต้องกังวลนะฮะนี่ลบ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 นี่เลาะแบบสบายสบายนิ่มๆนวลๆนะฮะไม่ต้องกลัวนะฮะ ไม่มีตกครับนี่เป็นไง โอ้โห ไม่มีตกครับนี่เป็นไง เล็กกระทัดรัดมา เข้าซอกเข้าซอยออกได้สบาย โอ้โหเอาไปใช้งานพี่แล้วโคตรไปตอนนี้มีน้ำมันอยู่เกือบครึ่งถังอะ ซื้อตอนนี้มีน้ำมันให้เกือบครึ่งถัง <laughs> มารับเองนะครับรถได้ค่าน้ำมันนะฮะ เหนือล่องใต้มาเหอะมาอยุธยาเหอะเดี๋ยวออกไปรับออกไปส่งเลยนะฮะขับออกไปส่งเลย โอ้โหนี่มาถึงบ้านแล้วนะครับผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับมีรถรุ่นใหม่ๆอะไรมานำเสนอนะครับตอนนี้นะครับขอเป็นตัวนี้ก่อน5ประตูนะครับผมนะ Ford Aspire ฝากไว้ด้วยนะอย่าลืมนะห้ามลืมเด็ดขาดเลยคันนี้นะฮะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเลยนะห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะคันนี้นะฮะราคาก็ถูกรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะฮะ โอเคนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมราวแล้วนะครับผมฝากไว้นะ อย่าลืมมาซื้อกันนะฮะ